สวัสดีครับ ผม Oros Seeviang นะครับ วันนี้มีเมนูของหวานครับ เป็นสาคูเปียกครับ ข้าวโพด แล้วก็มะพร้าวอ่อนครับ สาคูวันนี้เราใช้สาคูแท้นะครับ เป็นสาคูต้นครับ สาคูแท้ๆครับ ถัดมาเป็นมะพร้าวครับ มะพร้าวอ่อนครับ เรามีเผือกครับ เรามีข้าวโพด ข้าวโพดนี่จะใช้แบบไหนก็ได้นะครับ จะใช้แบบที่เป็นข้าวโพดที่ดิบๆอยู่ หรือว่าเป็นข้าวโพดต้มครับ ข้าวโพดต้ม แบบนี้ก็ได้ครับ จะใช้น้ำจากมะพร้าวอ่อนสองลูกครับ แล้วก็น้ำเปล่า น้ำเปล่าในอัตราที่เท่ากันนะครับ เดี๋ยวเราตั้งกระทะกัน ผมเทน้ำเปล่าลงไปครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำมะพร้าวอ่อน แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากัน แล้วก็ทิ้งไว้ให้รอให้เดือดนะครับ ครับ เดี๋ยวเราเตรียมเผือก เดี๋ยวเราต้มเผือกก่อนครับ เพราะว่าเผือกมันสุกช้า ครับ ระหว่างต้มเผือกครับ เดี๋ยวเราก็ใส่ใบเตยลงไปด้วยครับ ระหว่างนี้ผมเอาใบเตยออกก่อนนะครับ ชี้ นี่เดี๋ยวผมเทเม็ดสาคูลงไปครับ เทแล้วก็คนไปในทางเดียวกันนะครับ ผมเลือกที่จะไม่เทพร้อมกันทีเดียวนะครับ เพราะว่าตัวเม็ดสาคูมันจะจับกันเป็นก้อน คนไปสักพักมันจะเห็นถึง ความเหนียวแล้วครับ มันจะเริ่มเนืดขึ้นครับ คนไปเรื่อยๆนะครับ คนไปในทิศทางเดียวกัน วันนี้โชคดีหน่อยครับที่น้ำมันลด เมื่ออาทิตย์ที่แล้วน้ำมันท่วมมาถึงตรงที่ผม นั่งอยู่ จะตามด้วยเนื้อมะพร้าวอ่อนนะครับ เดี๋ยวผมเติมน้ำตาลครับ จริงๆมันมีความหวานของ น้ำมะพร้าวอยู่แล้วนะครับ ผมอาจจะต้องเติมไม่เยอะนะครับ แล้วก็กวนต่อ ก็สังเกตดู เม็ดสาคูก็จะเป็น เม็ดสาคู จะมีเหมือนเป็นตากบครับ เผือกข้าวโพด ถ้าดูจากตรงนี้ก็จะสุกแล้วครับ ตอนนี้ก็กวนอีกสักพักหนึ่ง เดี๋ยวชิมรสนะครับว่า หวานพอไหมครับ วันนี้ทำเย็นไปหน่อยนะครับ มันก็จะมืดๆหน่อย เดี๋ยวผมลองชิมรสดู อืม ผ่านแล้ว เดี๋ยวผมเตรียมน้ำกะทินะครับ น้ำกะทิครับ ผมใส่เกลือครับ เสร็จแล้วนะครับ สาคูเปียกครับ ที่ได้จากต้นสาคูแท้ๆครับ แล้วก็เรามีข้าวโพดนะครับ มีเผือกครับ แล้วก็ก็มีมะพร้าวอ่อนครับ ใส่เข้าไปครับ เดี๋ยวดูวิธีการกินนะครับ ก็จะตักเสิร์ฟเสร็จแล้วเราก็จะราดด้วยน้ำกะทิครับ กะทิ วันนี้เรามีช็อตเด็ดนะครับ เราได้ เขาเรียกอะไรนะ
มะพร้าวกะทิ
มะพร้าวกะทิครับ มะพร้าวกะทิจากสวนครับ สวนของเราที่ดำเนินสะดวกครับ มะพร้าวกะทิจะหากินยากหน่อยนะครับ เพราะว่าเมื่อวันก่อนที่ผมเก็บมะพร้าวนี่ ทั้งสวนมีแค่ลูกเดียวครับสำหรับวันนี้ผมต้องลากันไปนะครับ กับเมนูของหวานครับ สาคูเปียก ข้าวโพด มีใส่เผือกด้วยนะครับ แล้วก็ใช้มะพร้าวอ่อน แล้วก็ อ่า กิมมิค
มะพร้าวกะทิ
ของเราก็คือมะพร้าวกะทิครับ ครับ ลากันไปแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ หอมมากเลย หอมใบเตย ไปแล้วนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ สวัสดีครับผม